สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี ถ้าพูดถึงห้องต่างๆในโรงเรียนเนี่ยทุกๆคนคิดว่าห้องไหนกันครับที่มีความหลอนและความสยองขวัญอยู่ในตัว กอไก่ ห้องเรียน ขอไข่ ห้องดนตรี คอควาย ห้องน้ำ งองู ห้องพักครู สี่หัวข้อนี้ครับทุกๆคนเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดได้ฟังเรื่องหลอนจากสี่หัวข้อนี้ เรื่องราวของหัวข้อไหนที่ฟังแล้วเนี่ยจะดูน่ากลัวที่สุด ผมให้เวลาทุกคนคิดทั้งหมดห้าวินาทีครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทุกๆคนคิดว่าเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ นั่นคือห้องไหนกัน เฉลยครับ ห้องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นั่นก็คือ ห้องดนตรีไทย ถูกต้องแล้วครับแค่ชื่อเนี่ยก็ขนลุกแล้วเพราะว่าห้องดนตรีไทยของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะมีประวัติความสยองขวัญที่แตกต่างกันไป เหมือนกับเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับที่ได้ไปพบเจอมาตอนสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งทางภาคอีสานจังหวัดนี้เนี่ยมีอยู่สี่พยางค์ครับโรงเรียนที่เธอเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดเลย ยังไงนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เธอและเพื่อนๆครับได้ไปพบเจอมาจนสุดท้ายต้องพากันไปขอขมายกใหญ่กันเลย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆมาแล้วจะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมติว่าคุณเอิญ ช่วงที่เธอเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป ห้า ของโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง ตัวของเธอเนี่ยเป็นนักดนตรีประจำโรงเรียน วงดนตรีที่เธออยู่นี้ นั่นก็คือวงโปงลาง ในทุกๆเช้าครับก็จะพากันมาอยู่ที่ห้องดนตรีมาทำความสะอาดอะไรกันไปพอถึงเวลาเรียนเนี่ยก็จะไปเรียนพักเที่ยงเนี่ยก็จะมาซ้อมดนตรีถึงเวลาเรียนเนี่ยก็กลับไปเรียนเรียนเสร็จเนี่ยเลิกเรียนมาก็มาซ้อมดนตรี กิจวัตรประจำวันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นี่แหละครับทำวนไปวนไปเหมือนกับในทุกๆวันให้เป็นวันปกติ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมที่บึงกาฬเธอเนี่ยต้องซ้อมหนักขึ้นเพื่อจะได้มีความพร้อมในการแข่งขัน และช่วงเวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยพากันซ้อมหนักมากครับ ทุกๆวันเนี่ยจะเลิกประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ วันนั้นเนี่ยหลังจากที่เลิกเรียนก็มาซ้อมตามปกติจนถึงช่วงหัวค่ำ เวลาประมาณสองทุ่มได้พากันซ้อมเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เป็นช่วงพักเบรกตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็ออกไปพักผ่อนนอกห้องดนตรี ก็จะมีรุ่นพี่หนึ่งในนั้นเนี่ยกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง ผ่านไปประมาณห้านาที รุ่นพี่คนที่นั่งอยู่ในห้อง แกเนี่ยก็ร้องโวยวาย พวกเธอในตอนนั้นที่นั่งอยู่หน้าตรงม้าหินอ่อนหน้าห้องเนี่ยก็พากันวิ่งเข้าไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่วิ่งเข้าไปก็ได้เห็นว่ารุ่นพี่คนนั้นครับเหมือนแกเนี่ยจะตกใจเป็นอย่างมากรุ่นพี่อีกคนเนี่ยที่เป็นมือกลองก็เข้าไปถามครับว่าเป็นอะไร ตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาจะไม่พูดครับเวลาใครถามอะไรเนี่ยแกก็จะไม่ตอบ พอทุกคนเนี่ยเริ่มไม่อยากจะรู้เพราะว่ามันได้เวลาซ้อมรอบสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปที่เครื่องดนตรีของตัวเอง อยู่ดีๆพี่แกเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยครับว่าเรื่องราวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แกก็เล่าให้ฟังว่า ตอนแกกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ยแกก็นั่งปกติไม่มีอะไร ตอนนั้นรู้สึกง่วงกะว่าจะของงีบสักหน่อยเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งสิบนาที เขาเนี่ยก็เหยียดขาไปทางเครื่องดนตรีครับแล้วก็เผลอหลับไป พอเขาเหมือนกับหลับไปยังไม่ทันสนิทดี ก็มีความรู้สึก เหมือนมีมือนี่แหละครับมาจับเขาที่ขาของเขา แล้วมือมือนั้นเนี่ย ก็กระชากขาของเขาลงมาจากที่นั่งจะหลับอยู่นี้เนี่ยตัวของพี่แกนี่แหละครับสไลด์ลงมานอนกับพื้นพี่แกก็เลยร้องขึ้นมาเพราะว่าตอนที่พี่แกลืมตาขึ้นเนี่ย มันไม่มีใครอยู่บริเวณตรงนั้นเลยมีเพียงแค่ตัวแกนี่แหละครับที่นั่งอยู่ในห้องห้องนั้นตอนที่พี่แกพูดจบครับ ทุกคนในวงตอนนั้นเนี่ยก็ต่างพากันหัวเราะรุ่นพี่คนที่เล่าเนี่ยก็ทำหน้าเหมือนว่าทำไมไม่มีใครเชื่อเขาเลย เพราะปกติแล้วครับรุ่นพี่คนนี้เนี่ยแกจะเป็นคนที่ชอบอำเรื่องพวกนี้อะไรอยู่บ่อยครั้งเลยทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าพี่แกน่าจะพูดอำขึ้นมาอีกเลยไม่มีใครเชื่อรวมแม้กระทั่งตัวของเธอเองครับก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกัน รุ่นพี่มือกลองเนี่ยก็เลยพูดแทรกขึ้นมาว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้ไม่ควรมาพูดอำหรือมาพูดล้อเล่นนะเว้ยมันพิสูจน์กันไม่ได้ก็จริง รุ่นพี่คนที่โดนเนี่ยแกก็ยังเสียงแข็งครับบอกว่า ก็กูเจอจริงๆเรื่องจริงนะเว้ยไม่ได้อำเลย ตอนนั้นเองครับตัวของเธอเองก็เลยถามรุ่นพี่คนนี้ว่า พี่น่าจะเหนื่อยหรือเปล่า พอหลังจากที่พูดเสร็จครับครูเนี่ยก็เดินเข้ามาถามว่าทำไมทำไมเป็นไรกันคุยอะไรเสียงดังเลยทำไมไม่ซ้อมกันเวลาใกล้ถึงแล้วนะซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย รุ่นพี่ที่เป็นมือกลองเลยครับก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรเมื่อสักครู่นี้ให้ได้ฟัง แกเนี่ยก็เดินไปที่กองของตัวเองแล้วก็เตรียมตัวที่จะซ้อมกันตามปกติ วันนั้นเนี่ยหลังจากที่คุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยครับก็เข้าสู่การซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้าน หลังจากซ้อมรอบสุดท้ายเสร็จครับทุกคนก็ต่างพากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน จนกระทั่งครับเช้าวันถัดมา ทุกๆคนก็มาโรงเรียนกันตามปกตินี่แหละครับก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนกับทุกๆวันที่มีเรียนเรียนเสร็จก็ไปซ้อมซ้อมเสร็จเนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ ก็วนไปวนมาอย่างนี้นะครับกิจวัตรประจำวันก็จะไม่มีอะไรที่มันนอกเหนือกว่านี้แล้วพอถึงวันที่จะต้องออกเดินทางไปแข่งที่บึงกาฬนี้ กว่าจะไหว้พระกว่าจะขอพรอะไรกันเสร็จเนี่ยก็ปาเข้าไปประมาณแปดโมงครึ่ง ก็ออกเดินทางจากโรงเรียนนี่แหละครับมุ่งตรงไปที่จังหวัดบึงกาฬ ทุกอย่างเนี่ยก็ราบรื่นไปด้วยดี พอถึงวันแข่งครับพวกเธอเนี่ยก็ได้มีการไหว้ครูเหมือนทุกๆครั้งที่ก่อนจะทำการแสดงจะมีการไหว้ครูบรมครูอะไรต่างๆนานา หลังจากที่ขึ้นเวทีเช็คเสียงแข่งขันอะไรไปด้วยความราบรื่นแล้ว เข้าสู่การแข่งขันของจริง วงของเธอเนี่ยก็ทำเต็มสุดความสามารถเลยครับเรียกได้ว่ามีเท่าไหร่เนี่ยใส่กันไม่ยั้ง หลังจากที่แข่งขันอะไรจบครับก็พอจะถึงเวลากลับบ้านพากันช่วยขนข้าวขนของขึ้นรถ เหมือนมันเป็นรถรับส่งนักเรียนนี่แหละครับตอนที่โรงเรียนเนี่ยเอาไปเป็นรถสองแถวง่ายๆแต่ว่ามันใหญ่พอสมควรมันจะมีที่ว่างตรงกลางเอาไว้วางเครื่องดนตรีตรงนั้นได้ หลังจากที่ทุกคนครับขนข้าวขนของอะไรขึ้นรถเสร็จเนี่ยก็มุ่งหน้ากลับไปยังจังหวัดบ้านเกิดระหว่างทางเนี่ยก็ได้มีการเที่ยวแวะซื้อของฝากบ้างซื้อของอะไรต่างๆนานาระหว่างทางไป การเดินทางในครั้งนี้ครับจากบึงกาฬเนี่ยจะไปถึงที่โรงเรียนก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรพากันเดินทางออกจากบึงกาฬไปไปถึงโรงเรียนประมาณสองทุ่มเกือบจะสามทุ่มเห็นจะได้เพราะเนื่องจากว่ารถของโรงเรียนเนี่ยแวะเที่ยวหลายที่มากๆบางคนเนี่ยผู้ปกครองที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียนเนี่ยแกก็มารับ บางคนที่อยู่บ้านไกลๆเนี่ยครูก็อาสาที่จะขับรถไปส่งให้ หลังจากนั้นครับรถรับส่งของพวกเขาเนี่ยก็วิ่งตรงมาถึงโรงเรียนพอมาถึงก็ได้มีการขนเครื่องดนตรีครับเข้าไปเก็บไว้ในห้องซ้อมหลังจากที่ขนของเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ล็อกห้องดนตรีตามปกติเตรียมตัวที่จะกุญแจไปให้ครูเพื่อให้คุณครูนี้แหละครับพากลับไปส่งยังที่บ้าน บ้านของเธอเนี่ยกับบ้านของครูเนี่ยใกล้กันมากเลยไปส่งคนที่บ้านไกลๆกันก่อน เนื่องจากว่าตัวของเธอเองเนี่ยบ้านใกล้กับครูเอาไว้เป็นคิวสุดท้ายเลยแหละครับในการรับส่งนักเรียนหลังจากที่ส่งเธอเสร็จเนี่ยครูก็จะได้ขับรถกลับบ้านเลยทันที หลังจากที่ครูเนี่ยเริ่มไล่ส่งนักเรียนทีละคนทีละคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงบ้านของเธอนี่แหละครับที่ได้มาส่งเป็นคนสุดท้ายหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ยกมือไหว้สวัสดีคุณครูแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่มาส่งตัวเธอเองเนี่ยก็เดินเข้าไปในบ้านอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะนอน ตอนนั้นหลังจากที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มๆผ่านไปได้ประมาณสามสิบนาทีเป็นช่วงที่เธอเนี่ยกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ปรากฏว่าเธอได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงคนตีเครื่องเล่นโปงลาง เสียงเนี่ยดังแว่วมา ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าอยู่กับเครื่องดนตรีเสียงดนตรีเนี่ยได้ยินมาบ่อยมันอาจจะอยู่ในหูก็ได้เธอก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ เสียงนั้นเนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเธอเริ่มแปลกใจว่ามันไม่ใช่แล้วเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเสียงที่อยู่ในหูของเธออย่างแน่นอน ในขณะที่กำลังคิดไปอยู่นี้นี่แหละครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันมาจากไหน ปรากฏว่ามันก็เริ่มมีเสียงคล้ายๆกับว่าเป็นเสียงดังขึ้นมาเริ่มแปลกใจว่าสิ่งที่เจอเนี่ยน่าจะไม่ใช่ จนกระทั่งมันมีเสียงแชทกลุ่มดังขึ้นมาพร้อมกันถึงสามข้อความ พวกเพื่อนๆนี่แหละครับพิมพ์เข้ามาในไลน์กลุ่มว่าได้ยินเสียงเหมือนคนตีโปงลางอยู่ข้างหูนอนไม่ได้เลย ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกเย็นมากครับอีกใจหนึ่งเนี่ยก็กลัวขนเนี่ยก็ลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับในตอนนั้น ครูเนี่ยก็ส่งข้อความเข้ามาในไลน์กลุ่มเช่นเดียวกันว่า เราอยู่กับเสียงดนตรีมากไปหรือเปล่าเพื่อนที่เป็นมือโปงลางครับก็ตอบกลับคุณครูไปว่าเสียงมันดังมากเลยค่ะเหมือนใครไม่รู้มาตีอยู่ข้างๆหู ครูเองนี่แหละครับพอได้อ่านข้อความที่เด็กๆเนี่ยส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม แกก็กดโทรออกแบบเป็นกลุ่มเลยแหละครับเพื่อที่จะถามทุกคนว่า ใครไปทำอะไรมาหรือเปล่า ตอนแรกทุกคนก็ปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันหมดครับว่าไม่ครับปกติครับปกติค่ะครู แต่ดูเหมือนกับว่ารุ่นพี่ในวงเนี่ยครับที่เป็นมือรำมนาเนี่ยแกพูดขึ้นมาว่า ตอนก่อนจะกลับ เขาขึ้นมาบนรถ เขาได้ข้ามเครื่องดนตรีโปงลางซึ่งเครื่องดนตรีเนี่ยจะอยู่สูงมากแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีที่เก็บเลยต้องเอาไปวางไว้ตรงช่องตรงกลางของรถ พี่แกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกครับว่ากล่องเนี่ยเป็นกล่องอะไรแกคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกแกก็เลยเดินข้ามไปนั่นแหละครับข้ามกล่องดนตรีไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง พอครูได้ฟังเรื่องราวที่พี่คนนี้เล่าเนี่ย ครูเนี่ยก็บอกทุกคนครับว่าเราต้องไปขอขมานะถ้าไม่ขอขมาเนี่ยคืนนี้คงไม่รอดกันแน่ครูเองนี่แหละครับพิมพ์ไปบอกนักเรียนทุกคนว่าให้รอรออยู่ที่บ้านนี้เลยไม่ต้องไปไหนครูแกก็ขับรถกระบะครับมาไล่รับนักดนตรีทุกคนทุกคนจนกระทั่งทุกคนนี่แหละครับมาพร้อมเพรียงกันอยู่ในโรงเรียนเพื่อเตรียมตัวที่จะขอขมา จำได้ดีว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาใกล้ๆประมาณตีหนึ่งกว่าเห็นจะได้ ครูเนี่ยก็บอกว่าอานักเรียนตั้งสติตั้งสติซึ่งตัวเธอเองเนี่ยทำผิดก็ต้องมาบอกครูครับมาขอครูบาอาจารย์ที่เราเนี่ยได้ร่วงเกินท่านไป หลังจากนั้นเนี่ยครูก็เปิดห้องดนตรี ตอนเปิดประตูออกไปเนี่ยเหมือนกับมีลมจากไหนก็ไม่รู้ครับตีเข้ามาทั้งๆที่หน้าต่างก็ไม่ได้เปิดลมเนี่ยในห้องน่าจะไม่มีทุกคนตอนนั้นเนี่ยตกใจมากครับรวมไปถึงตัวของเธอด้วยก็กลัวเช่นเดียวกัน ครูเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆเย็นๆทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยครูก็กล่าวครับว่าพวกเด็กนักเรียนเนี่ยล่วงเกินก็ขอให้ครูบาอาจารย์เนี่ยให้อภัยเด็กด้วยเด็กมันคงไม่ตั้งใจจริงๆ หลังจากที่แกพูดจบครับแกก็ท่องบทสวดขอขมา พอขอขมาเสร็จเนี่ยก็อยู่ในห้องดนตรีกันจนถึงเช้าเลย พอตอนเช้ามาครับครูก็ออกไปซื้อพวกผลไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะมาขอขมาอีกครั้ง หลังจากทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงใกล้สอบพอดี มันก็จะเป็นวันเปิดเรียนตรงกับวันสอบ โดยปกติแล้วเนี่ยพวกเขาต้องไปที่ห้องดนตรีเพื่อทำความสะอาดกันตามปกติแต่วันนี้เนี่ยมันไม่มีนักดนตรีแม้แต่คนเดียวพวกเขาเองเนี่ยต่างไม่กล้าที่จะเข้าห้องดนตรีห้องนั้น จนกระทั่งถึงสอบวันสุดท้ายนี่แหละครับทุกคนได้มาคุยกัน รุ่นพี่ที่เป็นมือกลองก็พูดขึ้นมาว่ายังไง เราก็ต้องซ้อมนะ เราก็ขอขมาแล้วคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ตั้งแต่วันนั้นครับเป็นต้นมา การขอขมาของพวกเขาเนี่ยก็ได้ผลจริงๆ จนกระทั่งตัวของเธอนั้นขึ้นมาเรียนในชั้นป หก ช่วงนั้นก็มีการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมที่ขอนแก่นเช่นเดียวกับที่บึงกาฬเมื่อตอนหลายปีมาแล้ว วันนั้นเนี่ยเธอก็ซ้อมกันตามปกตินี่แหละครับซ้อมเช้าซ้อมเที่ยงซ้อมหลังเลิกเรียนทำทุกอย่างที่เหมือนเคยทำกันมา วันนั้นเนี่ยครูบอกว่าครูจะเลิกซ้อมไวเนื่องจากครูเนี่ยติดประชุมทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันแยกย้ายกันกลับบ้านเหลือเพียงแค่เธอแล้วก็เพื่อนผู้ชายในวงแล้วก็น้องของเขาครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่อยู่มัธยมเนี่ยชื่อพี่ต่ายมารอรับน้องที่เรียนพิเศษทุกวัน พี่ต่ายเนี่ยแกจะมานั่งอยู่ตรงหน้าห้องดนตรี พวกเขากับพี่ต่ายเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็เล่นกันตามภาษาเด็กอะไรไปเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงพักยังไม่ได้ซ้อม พี่ต่ายเนี่ยแกก็เหมือนกับจะปวดปัสสาวะเลยขอใช้ห้องน้ำที่อยู่หลังห้องดนตรีไป แกเนี่ยก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปครับเดินผ่านตรงเครื่องดนตรี ทุกๆครั้งที่จะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะต้องเดินฝ่าเข้าไปอย่างนี้แหละครับเครื่องดนตรีเนี่ยก็วางอยู่ซ้ายขวามีระนาดมีตะโพนมีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา คือถ้าจะเข้าห้องน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องเดินผ่านเครื่องดนตรีพวกนี้อย่างแน่นอน พอพี่ต่ายแกเข้าไปห้องน้ำนี่แหละครับเพียงแค่ไม่นาน แกก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมา ตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันตกใจกันอย่างมากเธอก็เลยถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรพี่เป็นอะไร แต่เหมือนกับว่าแกจะไม่ตอบครับแกเนี่ยเอาแต่นั่งร้องไห้อย่างเดียวพวกเพื่อนผู้ชายในวงก็ถามพี่แกว่าเอาไงกลับบ้านไหมกลับบ้านหรือเปล่า น้องของพี่ต่ายเนี่ยก็เลิกเรียนพิเศษพอดี พ่อแม่พี่ต่ายเนี่ยก็มารับทันทีครับตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็งง งงมากกว่าว่าพี่เนี่ยเขาเป็นอะไร และตอนนั้นนี่แหละครับเขาก็พูดประโยคทิ้งท้ายว่า ระวังนะพวกเรานี้ ยิ่ง แกเนี่ยจบบทสนทนาเท่านี้ครับยิ่งอะไรก็ไม่ยอมบอกตอนนั้นทุกคนเนี่ยงงกันไปกันใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยพี่ต่ายก็รับน้องกลับบ้านไปครับก็เหลือเพียงแค่ตัวของเธอเพื่อนผู้ชายในวงและก็น้องของเพื่อนอยู่กันสามคน พากันนั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนหน้าห้องดนตรี เวลาตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเธอเองเนี่ยก็ชวนเพื่อนไปเอากระเป๋าที่อยู่ในห้องดนตรี พอพวกเขาเนี่ยจะเข้าไปเอากระเป๋า ก็ได้เห็นว่า มันมีเงาเหมือนคนเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางห้องน้ำตอนนั้นทุกคนหยุดยืนดูชะงักอยู่ตรงหน้าห้องไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าร่างกายเนี่ยสั่งให้หยุดเดินยังไงอย่างนั้น ร่างใหญ่ๆที่เธอเห็นว่าเดินอยู่ในห้องดนตรีไทยนี้ มันเป็นร่างที่สูงใหญ่ คล้ายผู้ชาย ยืนอยู่ตรงประตูที่จะออกไปทางห้องน้ำตอนนั้นเนี่ยเธอตกใจมากครับก็เลยรีบวิ่งออกมาเพราะว่าหน้าโรงเรียนกับห้องดนตรีเนี่ยคือมันใกล้กันมากเธอเนี่ยก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนได้สักพักคิดวิธีที่จะไปเอากระเป๋าออกมา มันก็มีน้องอยู่คนหนึ่งครับเป็นเด็กป ห้าจะมาขอยืมโทรศัพท์โทรหาผู้ปกครองให้มารับ พวกเขาเองเนี่ยก็ให้น้องนี่แหละครับยืมโทรหาผู้ปกครองหลังจากที่น้องเนี่ยโทรเสร็จปุ๊บน้องก็ขอบคุณพวกพี่ๆน้องเนี่ยเห็นดูสีหน้าแววตาของพวกเราแล้วดูท่าทางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้องก็เลยถามว่าเป็นอะไรกันเหรอพี่ พวกเขาในตอนนั้นก็ตอบกลับไปครับว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกน้อง พี่ว่าจะให้เราช่วยพาไปเอากระเป๋าที่อยู่ในห้องดนตรีหน่อย น้องเนี่ยเขาก็ช่วยครับเดินเข้าไปหยิบเอามาให้ ตอนนั้นเนี่ยครูก็โทรมาพอดีว่าให้ล็อกห้องประตูดนตรีไทยได้แล้วเพราะว่าจะไม่ได้เข้าไปอีก นักดนตรีเนี่ยต่างมีกุญแจคนละดอกคนละดอกตอนที่เพื่อนผู้ชายในวงเนี่ยกำลังจะล็อกประตู น้องคนที่เข้าไปเอากระเป๋าในห้องเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า พี่ พี่จะล็อกห้องแล้วผู้ชายที่อยู่ในห้องน่ะจะไม่ออกมาหรอ พวกเขาพอได้ยินแบบนั้นครับก็รีบตอบน้องกลับไปครับว่าไม่มีนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยยกเลิกซ้อม น้องเขาเนี่ยยังบอกเลยว่าก็พี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยยังยืนอยู่ที่เดิมเลยแกยืนอยู่ตรงหลังห้องอ่ะพี่ตอนนั้นเนี่ยบอกตามตรงว่าเธอเนี่ยอยากจะออกจากจุดจุดนี้มากเธอเนี่ยรีบบอกให้เพื่อนรีบไปล็อกประตูครับจะได้รีบไปอยู่ตรงหน้าโรงเรียนหลังจากที่เพื่อนล็อกประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันวิ่งออกมาจนถึงหน้าโรงเรียนทันที น้องเขาเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นผู้ชายอยู่ในห้องดนตรีไทยจริงๆ พวกเขาก็เลยบอกน้องครับว่าน้องน่าจะตาฝาดแล้ว จนกระทั่งครับทุกคนเนี่ยก็พากันแยกย้ายกลับบ้านอะไรกันไป วันต่อมานี่แหละครับเลิกเรียนพวกเขาเนี่ยก็เห็นพี่ต่าย เลยไปถามว่าพี่ต่ายเรื่องวันนั้นเนี่ยพี่ต่ายเห็นอะไรเจออะไรเข้าให้ ตอนแรกเนี่ยพี่แกนะครับเหมือนจะไม่ยอมตอบก็พยายามเซ้าซี้แกอยู่เรื่อยครับจนกระทั่งแกเนี่ยเริ่มที่จะเล่าให้ฟัง แกก็เล่าให้ฟังประมาณว่า ตอนที่พี่เข้าห้องน้ำเนี่ยพี่ก็เข้าไปตามปกตินี่แหละแต่ตอนเดินออกมาพอจะถึงประตูหลังห้องดนตรี เหมือนมีคนเดินสวนกับพี่เข้าไป เป็นชายร่างใหญ่ๆตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นครูที่ประจำอยู่ห้องดนตรีพี่แกเนี่ยก็ยกมือไหว้ตามปกตินี่แหละครับแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นที่เดินเข้ามาทีหลังเนี่ยเดินผ่านพี่แกเข้าไปเลย พี่ต่ายก็คิดว่า ครูน่าจะไม่เห็นตอนเราไหว้ ก็พากันเดินออกมาใกล้จะถึงหน้าห้องดนตรีก็เห็นเหมือนเดิมเลยแหละครับว่ากลุ่มของพวกเขาเนี่ย กำลังจะเดินสวนผู้ชายคนหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับว่าชายคนนั้นครับจะมายืนอยู่ตรงข้างหน้าพวกเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชายคนนี้ก็ยิ้มให้ พี่ต่ายเนี่ยรู้ทันทีเลยว่า คนที่พวกเขาเห็นกันเนี่ย นั่นไม่ใช่ครูที่ประจำอยู่ห้องดนตรีอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้าแกมาก่อน ตอนที่พี่ต่ายแกเนี่ยเห็นผู้ชายคนนั้นที่ยืนตั้งตะหง่าอยู่ แกเนี่ยรีบวิ่งออกมาเพราะพี่ต่ายเนี่ยแกเป็นคนขี้กลัวกลัวสิ่งพวกอย่างนี้อยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีแต่หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นอีกเลย เธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเจอมันเจอกี่เหตุการณ์กันแน่แต่เธอเนี่ยเชื่ออย่างหนึ่งเลยว่าทุกเครื่องดนตรีไทยเด็กดนตรีจะรู้ ว่าของทุกชั้นเนี่ยมีครูที่สิงสถิตอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ครับของผู้ฟังทางบ้านที่ได้ไปพบเจอมาอย่างไงแล้วนะครับเรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเลยแหละครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าลองหลับตาและจินตนาการตามผมไปเรื่อยๆเนี่ย คุณจะรู้เลยครับว่ามันน่ากลัวและสยองขวัญขนาดไหน เอาละครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ใครที่กำลังจะต้องอยู่โรงเรียนในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนแล้วก็ ขอให้ทุกๆคนครับน้องๆหนูๆเนี่ยขอให้โชคดีไม่เจอผีสวัสดีครับ